สวัสดีครับบีกันครับจัดส่งบีกันพะเยานะครับจัดส่งครับรอบเย็นเลยนะครับ S สี่สิบ นะโมเดล KWC นะครับของจากลูกค้าเชียงรายนะครับอ่านี่สวยงามมากนะฮะก็สมจริงหนักด้วยนะฮะแล้วก็แรงด้วยนะครับคู่มือก็ตามนี้นะครับให้ไปนะฮะคือสามารถถอดประกอบได้เป็นแบบเหมือนก๊อกกันนะครับผมตัวนี้นะครับก็ถอดไม่ยากนะครับนี่แถมลูกกระสุนด้วยนะครับ ประมาณก็เยอะเหมือนกันนะฮะอ่านะครับโอเคนะฮะแล้วก็สนใจอะไรก็ทักมานะครับรุ่นไหนนะฮะทีนี้เดี๋ยวจะลอง test ลองใส่กระสุนสักหน่อยนะครับนี่ก็กดแล้วนะครับกดแล้วก็ใส่ลูกได้นะครับผมประมาณนี้ไม่ยากครับ ครับใช้กดแล้วครับ ใส่ลูกไปนะครับผมนะฮะ ใส่สักสองนัดก็ได้นะฮะ ครับเราก็เอาใช้เป็นแบบนั้นก็ใส่เข้าไปได้นะโดดเดอร์นะครับผมนะฮะครับประมาณนี้โอเคนะฮะทดสอบรีบส่งนะครับก็เย็นแล้วนะครับผมก็ครับครับผมก็ส่งไปเลยครับคือประมาณนี้ครับ ครับผม โอเคนะฮะ ดูได้นะครับแรงนะฮะเนี่ย <laughs> ไม่แพ้ไม่แพ้รุ่นแก๊สนะฮะ นะครับโอเคแรงมากครับ ครับแรงมากนะฮะเนี่ยครับ คล้ายๆรุ่นแก๊สเลยครับผมโอเคนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมสุดยอดนะครับผม ก็ยังไงก็ลอง สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับมีหลายรุ่นเข้ามาอัปเดตตลอดฮะสินค้าใหม่เข้ามาตลอดช่วยแชร์ช่วยติดตามด้วยเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย